สวัสดีทุกๆคน นะจ๊ะ วันนี้เราพาดูดอกฟักทอง ฟักทองติดดอกแล้วนะจ๊ะ ก่อนที่จะรับชมคลิปก็ <coughs> ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนเอาห้าวหวนหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่าน ผู้ชม อี ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับคนชอบรักการปลูกผักเนาะเขาก็จะชอบดูแบบนี้ คือแบบต้อง DNA เดียวกัน ถึงจะชอบเหมือนกัน เหมือนเราอะ ชอบไปส่องช่องปลูกผักอะ <laughs> ส่องแล้วส่องอีกส่องอยู่นั่นน่ะ นี่เดี๋ยวเราจะบอกว่าดอกฟักทองเนี่ย จริงๆอะต้นนี้เราเอาเม็ดไปฝังไว้ด้านนอกรั้ว พอดีเขาเลื้อยหา เข้ามา เราก็เลยปล่อยให้มาเกาะอยู่กับต้นฝรั่งกิมจู ฝรั่งกิมจูก็ได้กินลูกไปประมาณ 3-4 ลูก <laughs> แต่ตอนนี้ดอกฟักทองมีแต่ตัวผู้นะจ๊ะ ถามว่าสังเกตยังไงมีแต่ตัวผู้ ก็เป็นอย่างเงี้ยก้านยาวๆอย่างเงี้ยไม่มี กระเปาะ เนี่ยถ้าไม่มีพวก แมลงมาผสม ดอกตัวเมียก็จะฝ่อไป เพราะฉะนั้น เนี่ยที่ออกมาเนี่ยเรายังไม่เห็นที่เป็น กระเปาะ ยังไม่เห็นดอกตัวเมีย ดอกตัวเมียเขาจะมี เป็นแบบว่า กระเปาะกลมๆออกมาน่ะ หาดูภาพในอินเทอร์เน็ตได้ดอกตัวผู้ดอกตัวเมีย เด็ดเอาไปกินได้นะเนี่ย เนี่ยเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกอ่ะอร่อยเชียวเนี่ย เห็นป่ะ เนี่ยแบบนี้กำลังลวกจิ้มน้ำพริกอร่อยเลย เนี่ย เรายังไม่ได้เด็ดยอดเลยเนี่ย คือฟักทอง ติดมาอยู่ต้นเดียวเนี่ยเราก็จะพยายามให้เขาเลื้อยอยู่กับ ต้น ฝรั่งกิมจูนี่แหละ ขออาศัยหน่อยนะจ๊ะฝรั่งกิมจู เฮ้มีต้นให้เลื้อย ถ้าไม่มีแมลง มาช่วย มันก็จะทำให้ ฟักทองไม่ติดเราก็ต้อง ถ้าเกิดมีตัวเมียโผล่มาเราก็ต้องช่วยเขาผสมเกสรด้วยการเอาตัวเนี้ย เนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยเอาเกสรตัวเนี้ยไปจิ้ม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 หรือจะเอา cotton bud มา แล้วก็มาแตะแตะแตะแล้วเอาไปแตะที่เกสรตัวเมียก็ได้ สดชื่น รอดูว่ากล้วยเล็บมือนาง ที่ปลูกในวงบ่อซีเมนต์ที่วางบนพื้นปูนเนี่ยจะติดไหม รอลุ้นไปด้วยกัน แก่นตะวันดูดีมากนะตอนแรกนึกว่าจะไม่รอดแล้วแก่นตะวันเนี่ย แก่นตะวันเนี่ย เดี๋ยวอีกสักประมาณสัก3 เดือนเดี๋ยวจะขุดดูว่าจะมีแก่นตะวันสักกี่หัว เพราะหลายเดือนอยู่นะเนี่ยแก่นตะวันเนี่ยที่เราเพาะไว้เนี่ยแก่นตะวันเนี่ย เคยเด็ดยอดไปกินป่ะ เนี่ย อะไรที่ไม่ใช่ก็ถอนออกเนี่ยมะเขือ น่าจะเป็นมะเขือยาวม่วง อะไรที่ไม่ใช่ก็ถอนออกนะจ๊ะ พวก กะเพราขึ้นมาเต็มไปหมดเลย เก็บมารูดๆเลยโรยเนี่ยขึ้นมาเต็มไปหมด ก็ปล่อยให้ขึ้น มะม่วงหาวมะนาวโหฮี้ ตรงนี้เคยปลูกไอ้นั่นไว้นะเนี่ย เราหมักดินไว้นะหมักดินจากเศษอาหารน่ะ ทีนี้ก็ต้อง ยังไม่รู้เลยตรงนี้จะปลูกอะไรดีเนี่ย ได้แดดดีด้วย มะยมแดง จะได้กินมะยมแดงไหมจ้ามะยมแดง ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า มีนี่มาพันด้วย มะระขี้นกทำไมถึงเรียกมะระขี้นก ก็เพราะเขา กิน ผลแล้วก็มาขี้ใส่หล่นตรงไหนก็เกิดนะมะระขี้นกอ่ะ นี่ดูแข็งแรงดีนะนี่มะเขือยาวม่วงนะ เนี่ยมะเขือยาวม่วง ที่โรยไว้ดูแข็งแรงดี3 ต้น รอดมา3 ต้นใช่ไหม อันนี้ใช่เปล่า ไม่รู้ อันนี้ก็ เดี๋ยวเราก็จะพยายาม อ่อมแซบเนี่ยถ้าเกิดใครไม่อยากให้เขาลามไปทั่วๆนะ ก็ ต้องปลูกในกระถางจำกัดพื้นที่ให้เขา ไม่งั้นเขาก็จะไหลเลื้อยไปทั่ว กระเจี๊ยบพันดอกอุ้ย นี่พันอะไร เอ้ย อันนี้พันอะไรอะสฟิง ชิสุ กินผักหวานแม่ซะแล้ว นี่ได้เมล็ดพันธุ์แก่ๆเขาแล้ว กระเจี๊ยบพันดก เดี๋ยวเก็บไว้ ไม่รู้ถ่ายเก็บไว้ก่อน มีอะไรก็ถ่ายเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะเก็บโอ้โหเก็บไว้เยอะแล้วเนี่ย เตรียมแจกเพื่อนๆ เราสะดวกที่ เดี๋ยวก่อนเก็บไว้เยอะๆเดี๋ยวเอาไปไว้ที่นิติบุคคล เอาไปใครอยากได้ก็มาเอาไป เดี๋ยวใส่ซองใส่ซองไว้ให้แจกเพื่อนบ้านเราก่อนอันดับแรก ขับรถออกไปแล้วก็เอาซอง ไปแจกให้นิติบุคคลให้คุณเอสเป็นคนจัดการ เป็นอะไรเอ่ย มะตูมแขก เดี๋ยวถ้าเป็นแบบนี้นะเนี่ยเป็นใบลายๆแบบนี้เราไม่รู้หรอกเป็นอะไรเพราะ ยังไม่ได้ศึกษาข้อมูลเดี๋ยวเราก็จะตัดแต่งกิ่งเขาจนกุดให้หมดเลยนะ เนี่ยในเมื่อเขาเป็นแบบนี้แล้วใช่ไหม เท่ากับเขาป่วยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะตัดแต่งกิ่งเขาไว้ ตัดกิ่งปักชำได้นะ มะนาวเป็นดอกพิเศษโตดี นี่ <laughs> มัมบริเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะ โน้มกิ่งมาสวยงามไหม ติดลูกมาหน่อยดิ เราทำอะไรผิดวิธีไปเปล่าเนี่ยฮะ ก็ติดลูกอยู่นะเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวรอให้ดู โตๆหน่อย ดูโตกว่านี้หน่อย ติดเยอะอยู่ ช่วงนี้ฝนตกหน้าฝนตัดแต่งกิ่งนู่นนี่นี่นั่นไว้นะเพื่อนๆน่ะ ในกลุ่มปลูกผักอ่ะ ตัดนู่นตัดนี่จะตัดกิ่งตัดอะไรปักชำก็เนี่ยช่วงนี้แหละเหมาะมาก นี่เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว เอ๊ะเพิ่งถ่ายไปหยก กวางตุ้งฮ่องเต้ เฮ้ยจะได้กินไหมเนี่ยฮะหอมหอมหอมเนี่ย หอมญี่ปุ่นเนี่ยดูดิอย่างก็ต้นหญ้านะ ปลูกหลายรอบแล้วด้วยก็ได้แค่เนี้ย เฮ้ย เอารอไปเรื่อยๆ ข้าวโพดหวานเฮเหลือเป็นไงจ๊ะ <laughs> ดูแล้วไม่ค่อยสมบูรณ์หรอกเดี๋ยวเราก็ถอนทิ้งแล้ว ใครสนใจหม่อน ใครชอบปลูกหม่อนไปที่ช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะน้องหนวดเขามีประสบการณ์ทางด้านหม่อนค่อนข้างที่จะสูงทีเดียว แล้วก็ มีเพจเกษตรนอกโรงเรียน เพจมัมรี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วย ร้องเพลงเพราะเพราะ เข้าไปกดติดตามได้ น้องหนวดกับน้องปอนี่ โหขยัน ขยันสุดๆถ่ายไปฝนตกไปนะเนี่ย อันนี้ขิงเอามาหมกไว้ขิงเอามาไอ้นั่นไว้นะ เนี่ยเอาขิงมา ไม้นั่นไว้มาฝังไว้ขิงก็ฝังจากที่เราไปถอนมาเนี่ยเป็นต้นๆแบบนี้เห็นป่ะเนี่ยต้นๆแบบนี้เห็นไหมแยกออกได้นั้นเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยแบบเนี้ยสามารถแยกออกไปปลูกได้แล้วเนี่ยถอนเลยถอนให้ดูเลยแล้วกันเนี่ยอย่างเงี้ย ถอนค่อยๆถอนว้าย <laughs> เดี๋ยวถอนแบบนี้นะไม่เอา ต้องค่อยๆขุด เนี่ยอย่างเงี้ยกอนี่ก็ได้ เดี๋ยวเขาเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็จะแตกขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแตกหัวลงหัวไปเรื่อย อันเนี้ยแยก ขุดมานะขุดขุดอย่าถอนแบบเราไม่เอา เนี่ยแล้วก็ไปแยกปลูกใส่กระถางเนี่ยถ้าใส่กระถางแล้วมันจะแบบว่าขุดกินง่ายดี ถ่ายไปฝนตกไปจำได้ไหมที่เราตัดยอดมันมามันหวานญี่ปุ่นมาปักเห็นไหมมาทิ่มอ่ะจำใคร คนที่ตามคลิปเราจะรู้จะจำได้เห็นป่ะดูสิ ตัดยอดเนี่ยเห็นไหมตัดยอดแล้วมาทิ่มไว้ดูดิเขาเกิดแล้ว3กระถางเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าจะได้ขุดตอนไหน อีกสัก3 เดือน <laughs> ระยะการขุด 4-5 เดือนนะมั้ง เรามาฝังไว้อะซื้อจากตลาดมาเนี่ยมันหวานญี่ปุ่นดิบๆแล้วมาฝังไว้ตรงเนี้ย พอเขาแตกยอดมาเราก็ยอดไปทิ่มเลยนี่อย่างเงี้ย เอายอดที่มีข้อนะ จิ้มให้มีข้อนะ เพราะรากเขาจะออกตรงนี้ เนี่ยอย่างเงี้ย พวกเนี้ย เนี่ยเห็นรากไหม เนี่ยรากตรงเนี้ย เนี่ยที่มีข้อเนี่ยที่มีรากเนี่ยเอาไปจิ้มจิ้มฝังฝังไว้เลย เนี่ยได้อีกหลายต้นเลยเนี่ย ส่วนยอดเราไปแกงส้มได้นะจ๊ะยอด มีมันปลูกไว้กินยอดด้วยนะ วันนี้ที่วันที่เราอ่านนี่คือฝนตกอยู่เนี่ย เป็นช่วงเช้าที่ฝนตก แต่เราก็จะเก็บภาพเอาไว้ อุ้ย ลืมบักไก่สวัสดีบักไก่บักไก่เพื่อนเราสบายดีไหม เด็ดยอดขนุนไปกินเนี่ยอร่อยมากเลยนะ ใครยังไม่เคยกินใบขนุนกับส้มตำนะ ไปเลยไปเลยลองดูแล้วจะติดใจ บักไก่เนี่ยเป็นคนบอก ตอนนั้นที่มาทำกินที่บ้านเราอ่ะ ใช่วันเกิดต้อมเปล่าไม่รู้นะ ตอนนั้นน่ะที่พวกเรามาที่บ้านร้องคาราโอเกะกันน่ะ ใช่เปล่า จำไม่ได้เหมือนกัน ทำกับข้าวอย่างอร่อยเลยส้มตำผัดเผ็ด ปลาไหลอุ้ยผัดเผ็ดปลาไหลอร่อยมากผัดเผ็ดปลาไหลกับอะไรนะไอ้ผัดเผ็ดกบ กะเพรากบหรือไงอุ้ยกินได้กินดีชฎาพร ผักโขม เก็บไว้เก็บไว้ เดี๋ยวจะเด็ดไปผัดกับน้ำมันหอยแล้ว เนี่ยที่เราขุดกระชายไปอ่ะเนี่ยมองเดี๋ยวกันมองไหน เนี่ยขุดไปแล้ว แล้วก็ทิ้งไว้หน่อเดี๋ยวตรงนี้นะเดี๋ยวจะมีกระชายแตกขึ้นมาอีกนะ เหมือนตรงนี้ ที่เราขุดออกไป ไปปลูกนะเดี๋ยวจะมีแตกหน่อออกมาอีกนะ คอยดู จำไว้นะสองหม่องเนี่ย สองหม่องเนี่ยเราขุดออกไปแต่เหลือหัวเหลือเง่าเขาไว้ไง คิดถึงบักไก่จัง <laughs> คิดถึงเพื่อนๆเทคนิคปทุมจังเลยเดี๋ยวรอให้ต้อมรักการปลูกผักผ่านกฎก่อนนะเดี๋ยวเราจะเข้ากลุ่มแล้ว ให้เพื่อนๆช่วยกันดูที่ playlist ให้หน่อยนะ playlist อะ playlist อะกดเข้าไปที่ playlist อะแล้วก็กดดูเลย กดดูเลยกดดูยาวๆเลยก่อนออกไปจากก่อนออกทำงานน่ะกดดูยาวๆไปเลย ทิ้งไว้เลย นะช่วยเพื่อนหน่อยนะเพื่อนๆเทคนิคปทุมนะเพื่อนๆสมัยมัธยมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่บริษัทไทยทาเกนาก้าช่วยหน่อยนะได้ยินไหมจ๊ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆบริษัทไทยทาเกนาก้าไซเน็กด้วยไซเน็กฟังอยู่ป่ะ <laughs> ถ้าไซเน็กฟังอยู่ช่วยหน่อยนะกดที่ playlist อ่ะต้อมรักการปลูกผักนะจ๊ะ ช่องต้อมรักการปลูกผักนะโอ้ยเน้นย้ำให้เพื่อนๆนะส่วนเพื่อนที่ทำช่องด้วยกันไม่ต้องนะ เกรงใจ แต่มีน้องบีเนี่ยช่วย <laughs> น้องบีแล้วก็เพื่อนน็อตเลยคนฝากช่องน็อตไทยฮาร์ดด้วยนะ น็อกไทยฮาร์ด ฝากช่องแม่บีปลูกผักฝากช่อง พี่พา สวนผักหน้าบ้านด้วย ช่วยๆกัน อิ่มอร่อยปลอดสารด้วยนะจ๊ะน้องแตน ฝากช่องสิริรัตน์ด้วยสิริรัตน์ <laughs> สิริรัตน์ Channel เป็นอะไรที่ฮามากเลยสิริรัตน์ Channel แล้วก็ช่องไหนอีกเมลดี้เนี่ยพวกเราเนี่ยทั้งหมดน่ะทัชชา เกษตรต้อมเกษตรนอกโรงเรียนเกษตรต้อมเกษตรขี้เกียจด้วย ฝากหลายๆช่องเลยอ่ะช่องที่กลุ่มปลูกผักทั้งหมดเนี่ยฝากด้วยที่เข้ามาเม้นในช่องเราอ่ะ นะ ช่วยไปกดติดตามหน่อยเพื่อนเพื่อนที่รักการปลูกผักอ่ะ ช่องของเราอ่ะที่มีเพื่อนที่เกี่ยวกับคุณต้นแล้วคุณต้นเกษตรด้วยนะ หลายๆคนน่ะที่เข้ามาคอมเมนต์ในช่องเราที่เกี่ยวกับทำเกษตรเกี่ยวกับปลูกผักอ่ะ ช่วย เข้าไปกดติดตามให้หน่อยนะคะ ทุกคนทุกช่องเลยที่เกี่ยวกับ ทำเกษตรทำปลูกผักเนี่ยคนไหนที่รักการปลูกผัก จับกลุ่มไว้จับกลุ่มไว้พวกเราต้องจับกลุ่มไว้ โอ้โห ไม่ใช่ดอก ดอกมะเขือเอ้ยไม่ใช่ดอกมะเขือดอกอะไรนะ ดอกถั่วม่วงนะดอกถั่วม่วงสีนี้ นี่ อันนี้ ปอแปะ ที่เรียกว่าป๊อแปะ เขาเรียกอะไรนะชื่ออะไร ลืม ไปละฝน ลงหนัก ลืมช่องไหนอีกปะเนี่ย อิ่มอร่อยปลอดสารแม่บีปลูกผัก พี่พา แล้วน้องอะไรอีก คือน้องใหม่ๆตอนนี้มาเยอะแยะมากมายเลยนะช่องที่เข้ามาคอมเมนต์ในเราอ่ะให้สังเกตดีๆที่เป็นทำเกษตรน่ะ นั่นแหละเข้าไปกดติดตาม เราบอกไม่หมดนะเพราะเยอะมาก ไปแล้ว ขอให้ทุกคนขยันทำงานนะทำช่อง YouTube นะ ตอนนี้เรายังพอมีแรงใช่ไหมเราก็ทำไปนะ แต่วันใดวันหนึ่งเราแก่เฒ่าชรา หมดแรงแล้วไม่มีแรงทำอะไรแล้วเรายังได้เงินจากYouTube นะ ฟังให้ดีๆนะ ที่อยากยุยงตะแคงรั่วให้เพื่อนๆทำช่อง YouTube เนี่ย เพื่ออนาคตข้างหน้า ยามเราแก่เฒ่าชรา ไม่มีเรี่ยวแรงหาเงินแล้ว ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่มีลมหายใจอยู่เนี่ยเรายังต้องใช้เงิน เรายังต้องกิน เรายังต้องมีค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่าเน็ตค่าสารพัดค่าที่สำหรับในการดำรงชีวิตประจำวันของเรา เพราะฉะนั้นให้เริ่มลงมือทำตอนนี้ก็ไม่สาย ศึกษาควบคู่ไปด้วยเทคนิค การทำช่อง YouTube ไม่ยากเพราะหลายๆคนนี่มีวิชาความรู้ในการทำช่องแล้วเพราะฉะนั้นเปิด 10-20 ช่องแป๊บเดียวผ่านกฎแป๊บเดียวผ่านกฎเพราะเขามีเทคนิค ในการที่จะหารายได้จากช่อง YouTube ส่วนเรื่องการโปรโมทช่อง ทีมงานโปรโมทช่องมีเว็บไซต์มีเว็บบอร์ดของคนที่รับงานนี้อยู่นะแต่ต้องดูทีมงานดีๆทีมงานมืออาชีพ ต้องดูทีมงานมืออาชีพฟังให้ดีทีมงานมืออาชีพเนี่ยบางที คือเราได้วิวจริง เราได้วิวจริงเราไม่ได้วิวปั่นและซับผีโอเค ก็ซับของทีมงานนั่นแหละ <laughs> หนึ่งคนก็มีอยู่500 Gmail ได้ ใช่ไหมสามารถทำได้500 Gmail ของเราก็มีอู้เยอะแยะมากเลย Gmail เราเมื่อก่อนเราทำ Gmail ไว้เพียบเลยแล้วเนี่ยรหัสก็จดไว้ ปรากฏว่าไหลน้ำท่วมน้ำท่วมปี54ไหลไปกับน้ำ <laughs> นะฟังให้ดีนะอยากให้ทุกคนทำลงมือทำเสียแต่ตอนนี้เลย ไม่ต้องสนใจว่าช่องจะดังหรือปัง ให้ท่องไว้ถึงช่องจะไม่ดังไม่ปังแต่ได้ตังค์ทุกเดือน จากน้อยๆจากวันละบาท2 บาท <laughs> มันก็จะไปเยอะขึ้นเยอะขึ้นถ้าเรายังขยันทำนะ ไหนถ่ายตูดเลยสิ บาย <laughs> นะ คือที่เราต้องพูดอยู่เงี้ยทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยคือเราอยากให้เพื่อนๆมีรายได้ ยิ่งเพื่อนที่แบบรักการปลูกผักเหมือนเราเนี่ยมันจะมี คลิปให้ลงทุกวันเลยอัปเดตต้นนู้นอัปเดตต้นนี้วันนี้ปลูกอันนี้อันนั้นปลูกอันนั้นแล้วก็เรื่องที่จะ dislike หรือคอมเมนต์ ความคิดเห็นที่เห็นต่างมันเป็นเรื่องปกติธรรมชาติมากเลย เคยเห็นไหมมีอยู่ช่องนึงไม่ใช่หลายช่องเลยแหละ ที่แบบว่า ทำคลิป ปลูกผักปลูกพืชชนิดใดชนิดหนึ่ง เริ่มแต่ผสมดินแล้วก็ ถ่ายระยะการเจริญเติบโต1 อาทิตย์2 อาทิตย์3 อาทิตย์เดือนหนึ่งยันเก็บเกี่ยวอ่ะยังมี dislike เป็นร้อยเลยหมายความว่าไงพูดจาก็เพราะด้วยนะ พูดจาก็เพราะอธิบายก็ละเอียด แต่ dislike เต็มไปหมดเลยเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ซึ่งหลายช่องนี้เราชอบมากแต่กลับมี dislike เยอะแยะมากมาย เหมือนช่องเราอ่ะ <laughs> ช่องไหนที่มี dislike เยอะๆจำไว้นะจ๊ะช่องนั้นได้วิวเยอะ <laughs> ขอบคุณ dislike ทุก dislike เพราะเขาดูแล้วเขาไม่ชอบไง พอเขาดูแล้วไม่ชอบเท่ากับเขาให้วิวเราแล้วแหละ มันข้อดีเป็นข้อดีนะ dislike เนี่ยจะบอกให้แต่ถ้าคอมเมนต์หยาบคายมาขอโทษ จะปล่อยไว้ทำแปะเหรอ <laughs> คือถ้าแบบว่าคอมเมนต์ที่แบบว่าสร้างสรรค์นะติชมนะเราไม่ว่านะ เราไม่ว่าเลยนะ คอมเมนต์ติชมอ่ะ ให้ทำนู่นทำนี่ปรับปรุงนู่นนี่นี่นั่นโอเคเลยนะ แต่ถ้ามาแบบด่าหยาบคายอ่ะด่าพ่อล่อแม่เขาอะไรแม่ จะปล่อยไว้ทำแปะหรือ ฮะ บล็อกค่ะบล็อก ก็ไม่อยากตอบโต้อยู่แล้วฮะ เพราะมันเรื่องธรรมดาที่จะมีคอมเมนต์แบบนี้ใช่ไหม แต่จะมาด่าทำไมอ่ะ ไม่ชอบก็ไปที่อื่นใช่ไหมไม่ชอบก็ไปช่องอื่นสิ มาเที่ยวตามด่าเขาอยู่ได้ เราเห็นอยู่นะว่ามีใครตามด่า ตามว่าตามอะไรช่องอยู่ช่องหนึ่งอ่ะเราชอบมากเลย <laughs> แต่เราก็ไม่อยากพูดอ่ะพอพูดไปอ่ะเดี๋ยวพวกที่ไม่ชอบช่องนั้นก็จะมาหาเรา <laughs> ทำไป แล้วก็เตรียมพร้อมรับมือเกี่ยวกับ พวกนี้แหละ dislike คอมเมนต์แย่ๆอะไรแบบเนี้ย นะจ๊ะ จำไว้ว่า dislike คือยอดวิวท่องไว้ท่องไว้ dislike คือยอดวิวนะจ๊ะ สิ่งที่พวกเราจะต้องทำคือความขยัน มุ่งมั่นจัดสรรเวลา ขยันมุ่งมั่นจัดสรรเวลาพวกเราจะจูงมือกันไปรับเงินเดือนจาก YouTube ทุกคนที่ทำช่อง YouTube อยู่ตอนนี้ฟังให้ดี ผ่านกฎทุกคน ถ้ายังขยันทำอย่างต่อเนื่อง เรียนรู้เทคนิคดีๆในการตามซับ คลิปยาวๆเนี่ย10 นาทีขึ้นไปเนี่ยอนาคตข้างหน้าจะดี เราสามารถวางโฆษณาได้ตามจุดต่างๆที่เรา ต้องการได้เพราะฉะนั้น คลิป ถ้าใครทำความยาวเกิน10 นาทีได้จะดีมากๆ โอเค เข้าใจที่เราบอกใช่ไหม เราจะร้องเพลงอะไรลืม อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำกบมันก็ร้องงึมงำ ระงมไปทั่วท้องนา ฝนตกที่ไรคิดถึงขวัญใจ ของข้า แม่ดอกสโน บานนา น้องเคยเรียกข้าพ่อดอกสะเดา อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกโปรยโปรย เพียงมันร้องโอยโอย คิดถึงแม่ดอกการเช้าบานเช้าหรือการเช้าด้วยไปแล้ว งานเยอะ คลิปนี้ยังไม่ลงไม่รู้จะไปลงวันไหนเนี่ย <laughs> ฝนตก อย่าลืมนะ ลงมือทำเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวทักหน่อยสวัสดีค่ะคุณณัฐวุฒินวลจันทร์ <laughs> คุณณัฐวุฒิเดี๋ยวจะเอาขึ้นปกอีกรอบมาเนี่ยของคุณณัฐวุฒินี่เก็บไปละ เด็ดไปกินละ อร่อยอร่อยนะเหมือนผักกาดเนี่ยกินกับพวก ส้มตำน้ำตกซุปหน่อไม้อุ้ยอร่อย คุณณัฐวุฒินวลจันทร์เป็นคนให้มานะ ยังเหลือเมล็ดพันธุ์ในตู้เย็นอีกเยอะเลย เราจะเก็บไว้ เดี๋ยวรอให้โมโรเฮยะโตอีกนิดนึงเดี๋ยวเราก็จะ เอาขึ้นปกเหมือนกัน พาไปดูโมโรเฮยะหน่อยแป๊บเดียว อ่ะ นี่ไงโมโรเฮยะ โมโรเฮยะผักพระราชานะจ๊ะ ศูนย์รวมของอะไรรู้ไหมธาตุอาหารวิตามินเยอะมาก โมโรเฮยะเข้าไปดูใน Google เดี๋ยวนี้ ส่วนนี้ใครจะกินลิ้นจี่บอก <laughs> <laughs> กินลิ้นจี่เสร็จเอาเม็ดมาฝังไว้มันก็ขึ้นมาเนี่ยจะไปลงตรงไหนอะไร มนุษย์นักปลูกชอบปลูกเดี๋ยวเวลากินอะไรที่มันมีเมล็ดพันธุ์นะชอบมาฝังไว้ เสร็จแล้วก็ไม่มีที่ปลูก <laughs> ฮาดี กลุ่มปลูกผักนี่เป็นอะไรที่ฮาดี น่ารักทุกคนเลยนะกลุ่มปลูกผักเนี่ยเข้าไปเถอะเพจทุกเพจที่เกี่ยวกับเกษตรเกี่ยวกับกลุ่มปลูกผักเนี่ยเข้าไปเถอะทุกกลุ่มอะเพื่อนๆในกลุ่มปลูกผักนี่น่ารักทุกคนเลยนะจะบอกให้ แต่ละคนนี่เก่งๆทั้งนั้นด้วย นิสัยดีด้วยน่ารักอ่ะ เข้าไปนะไปแล้ว <laughs> แค่นี้นะ